สวัสดีค่ะ เอนะคะ ก็ตอนนี้เอกำลังเรียนอยู่คณะศิลปศาสตร์นะคะ สาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะเอก็มีซีรีส์นะคะจากใน Netflix มาแชร์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ทุกคนได้ดูกันนะคะ ที่แบบว่าเพื่อนๆ ทางบ้านเนี่ยอาจจะแบบว่าอยู่เหงาๆ ใช่ไหมปิดเทอมเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็กำลังมองหาหนังหรือว่าซีรีส์สักเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ช่วยฝึก skill ภาษาของเราให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง StrangerThing นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเราเนี่ยสามารถเรียนภาษาได้จากซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าเนื้อหามีความน่าสนุกน่าติดตามนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งเนาะที่แบบว่าไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนนะคะ ซึ่งพอพวกเขาได้พูดคุยทำความรู้จักกันเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีโลกลึกลับอีกโลกหนึ่งซ่อนอยู่นะคะ แล้วก็ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยจะมีสิ่งลึกลับเนี่ยโผล่มาเซอร์ไพรส์เราตลอดพร้อม ๆ กับศัพท์ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำแสลงนั่นนู่นนี่นะคะ แล้วก็ภาษาเนี่ยเป็นภาษาที่แบบเรียบง่าย ฟังง่ายนะคะ ไม่ยากไม่ซับซ้อนเกินไป แล้วก็เอคิดว่ามันเหมาะกับการฝึก skill ในการใช้ภาษาของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็น conversation ง่ายๆ เรียบง่ายที่แบบว่าเด็กวัยรุ่นเขาคุยกัน แล้วก็เหมือนมันสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกอีกเรื่องหนึ่งแนะนำว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ไปลองดูไปลองติดตามดูกันเนาะว่าเนื้อหามันจะน่าสนุกยังไงแค่ไหนต้องไปดูเองนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ดูเป็นภาคอิงนะทุกคนแล้วก็ดูซับอิงไปด้วยนะคะ จะได้แบบว่าเป็นการฝึกภาษาไปในตัว แล้วก็ประกอบกับเนื้อหาที่แบบมันสนุกอะทุกคนมันทำให้เราแบบว่าดูไปได้แบบเพลินๆไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็เป็นการแบบสอดแทรกเกร็ดความรู้การใช้ภาษาไปด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมไปดูกันนะ บ๊ายบาย